และเขาก็ประกาศว่าถ้ามีผู้ติดตามในอินสตาแกรมครบ 200,000 คน เขาจะทำทุกอย่างตามที่คอมเมนต์ที่คนกดไลค์มากที่สุด ปรากฏแป๊บเดียว มีคนกดติดตามเขา
บางคนก็ไม่รู้ว่ามันปิดจอได้
และมีอยู่คนหนึ่งครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่านี่คือไฟออโต้
นายนีคิ
ไฟออโต้ที่ตั้งไฟหน้าออโต้ไว้
นายจงบินไปเมืองเล็กๆ ในประเทศไทย จากนั้นทำให้พวกเขายอมรับนายซะ เรียนภาษาไทย ฝึกฝนมวยไทยเป็นเวลา 1 ปีครึ่ง และลงแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ก่อนหยิบแชมป์ จากนั้นจงกลับมาบ้านเกิด
เอ๊ะ ตำรวจมาข้างหลังเรา
UFC จงสร้างสถิติไร้พ่ายในรุ่นพิกัดของคุณ จากนั้นเลิกมันซะ แล้วให้สัมภาษณ์ว่าทั้งหมดคือเหตุผลที่นายต่อสู้มาอย่างหนัก นี่ ปรากฏว่ามีผู้คนกดไลค์ให้กับข้อความเนี้ย 2,500,000 ซึ่งถือเป็นสถิติการกดถูกใจที่มากที่สุดที่อินสตาแกรมเคยมีมานะบังครับ ฉะนั้นไอ้เจ้าหนูคนนี้ก็เลย คือยังไม่ตัดสินใจ แต่ว่ารู้ไปถึงหูของบัวขาวนะบัง บัวขาวก็เลยตอบรับว่ามาเลย มาที่ค่ายของข้าเลย ถ้าอยากจะฝึกมวยไทยมาที่นี่เดี๋ยวข้าฝึก
เราต้องไปติดฟิล์มเนาะ ให้มันไม่แยงตา
ชาวอเมริกันชื่อว่าคัช
ติดฟิล์มดำ
เขาบอกว่า
ตรงจอนี้ เพราะจอนี้มัน
ฉันจะจ่ายค่าตั๋วให้นายไปประเทศไทยเอง
เออ
โอ้โห ผู้สนับส